มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
T.
T I G E R Tiger เสือเดินอย่างไร
Three,
สาม
three.
สาม
Think,
คิด
think.
คิด
Tomato,
มะเขือเทศ
tomato.
มะเขือเทศ
Train,
รถไฟ
train.
รถไฟ
Turtle,
เต่า
turtle.
เต่า
Toy,
ของเล่น
toy.
ของเล่น
Table,
โต๊ะ
table.
โต๊ะ
Tree,
ต้นไม้
tree.
ต้นไม้
Trunk,
หีบ
trunk.
หีบ
Teacher,
คุณครู
teacher.
คุณครู